ปูทองหลางนะครับ ปูทองหลาง ปูทองหลางตัวใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวจะผัดพริกเกลือนะครับ ใหญ่อีกแล้วพี่น้อง นี่ครับทอดนานนิดนึงนะครับ กล้ามใหญ่มากครับ เดี๋ยวกล้ามไม่สุกนะครับ นี่ก็ดองได้แล้วนะครับ ดองได้แล้วเนี่ยตั้งพักไว้นะครับ กล้ามเนี่ย นี่ทอดนานแล้วนะครับเนี่ย นี่นะครับเครื่องผัดพริกเกลือนะครับ ส่วนนี้คือผงพริกเกลือนะครับ ที่ผสมไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาผัดกันนะครับแล้วนะครับ นี่ครับทุกคนตัวใหญ่มากครับ ใหญ่กับมือผมสังเกตดูนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ ผงพริกเกลือครับ ครับตัวใหญ่ๆเลยนะครับปูผัดพริกเกลือ ให้ทุกคนดูกล้ามนะครับ หรอ นี่ปูทองหลางนะทุกคนปูทองหลางนะครับ ดูนะครับ ให้ทุกคนดูนะครับเทียบกับฝ่ามือผมนะครับ นี่นะครับ ใหญ่กับฝ่ามืออีกนะครับ ได้แล้วครับปูทองหลางผัดพริกเกลือนะครับ ตัวใหญ่มากครับทุกคน ดูกล้ามนะครับดูกล้ามกล้ามนี่เท่ากับฝ่ามือผมเลยนะครับเนี่ยทุกคนดูกล้ามดูกล้าม ดูกล้ามเขานะครับ โอ้โหเท่าฝ่ามือผมเลยนะครับกล้ามเขา สุดยอดครับ